สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วันสองทับหนึ่งค่ะ สัปดาห์นี้เรียนหน่วย โรงเรียนของเรานะคะ ก่อนที่เรามาเรียนนะคะ เรามาฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ฟังเพลงกันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อันดับแรกเลยนะคะ ที่คุณครูจะสอนนะคะ ก็คือชื่อโรงเรียน ตราสัญลักษณ์และสถานที่ตั้งของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามสี่ค่ะ สัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ จะมีรูปโลโก้ของโรงเรียนนะคะ มีรูปสะพานจุลจอมเกล้านะคะ มีแม่น้ำตาปีนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของโรงเรียนสถานที่ตั้งนะคะ โรงเรียนตั้งอยู่ที่ หนึ่งหกแปด ถนนธราธิบดี ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เรื่องที่สองนะคะ อาคารและสถานที่ในโรงเรียนของเรามีอาคารอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันนี้คืออาคารสี่ชั้นเรียนนะคะ มีห้องเรียนของอนุบาลสองนะคะ และอนุบาลสามค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีห้องสำนักงาน ห้องสมุดนะคะ ที่เด็กได้เรียนรู้กันนะคะ ส่วนอาคารด้านหลังนี้นะคะ เป็นอาคารสองชั้นนะคะ มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีนาฏศิลป์ และก็ห้องภาษาอังกฤษของครูปามนะคะ มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ของครูไม้ และที่สำคัญก็คือน้องอนุบาลหนึ่งเรียนอาคารนี้ชั้นล่างด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ต่อไปเลยค่ะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องบุคคลและหน้าที่ของบุคคลภายในโรงเรียนนะคะ เรามารู้เลยนะคะว่าบุคคลต่อไปนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง เริ่มจากผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนของเรานะคะไม่มีผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะ แต่ว่าเรามีรักษาการแทนผู้อำนวยการนะคะ นั่นคือใครคะเด็กๆรู้จักไหมคะ ใครคะเด็กๆ คุณครูสาวนั่นเองนะคะ เรามารู้จักอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งก่อนเลยค่ะ คุณครูอะไรเอ่ย มาแล้วจ้า คนนี้ชื่อครูอะไรคะ ชื่อว่าคุณครูอุนะคะ อยู่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ ครูนันทนัทคงพัฒน์ค่ะ คนต่อไปนะคะ ครูอะไรคะเด็กๆ คุณครูหนุ่ยนะคะ อนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ ครูกนกพรบัวแก้วนะคะ ต่อไปค่ะ อนุบาลหนึ่งทับสามนะคะ ครูหนูนะคะ ชื่อว่าครูอารีชนะมากนะคะ คนต่อไปเลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะคนนี้ใครเอ่ย สอนอนุบาลสองทับหนึ่งชื่อว่าครูอีทนะคะ คุณครูดาเรศอิมมวาค่ะ คนต่อไปนะคะ คุณครูสิริสารนันทเสนาค่ะ ชื่อว่าคุณครูสินะคะ สอนอนุบาลสองทับสองค่ะ คนต่อไปนะคะ คุณครูสาวนะคะ สอนอนุบาลสองทับสามนะคะ ชื่อว่าครูสุภรัตน์ถลายเพชรนะคะ เรามารู้จักครูอนุบาลสามกันนะคะ คนแรกเลยค่ะ คุณครู แอนนะคะ คุณครูรัตดาวันสุภะนะคะ สอนอนุบาลสามทับหนึ่งนะคะ ปีหน้าเด็กก็จะได้เจอกันนะคะ อนุบาลสามทับสองค่ะ คุณครูนาฏนะคะ ชื่อว่า คุณครูนฤนาถเชิดแสงค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูเอค่ะ ครูสิริพร แก้วประจุนะคะ สอนชั้นอนุบาลสามทับสามนะคะ มาแล้วจ้า ครูไม้ของเด็กๆนะคะ คุณครูทวีวงศ์มาเจริญนะคะ สอนกิจกรรมกลางแจ้ง หรือกิจกรรมพละและกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ คนต่อไปเลยจ้า คุณครูดาวนะคะ คุณครูกฤติยานีศรีเนียมนะคะ สอนกิจกรรมคอมพิวเตอร์และกิจกรรมทุจริตศึกษาค่ะ คนนี้ใครคะเด็กๆ คุณครูปามค่ะ คุณครูกนกวรรณแก้วงามนะคะ สอนกิจกรรมภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะคะ มาแล้วจ้า คนนี้คุณครูแป้งนะคะ สอนกิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกรำกันนะคะ ทั้งหมดนี้ที่คุณครูกล่าวมานะคะ เป็นคุณครูนะคะ มีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ คุณครูมีหน้าที่สอนเด็กๆให้มีความรู้นะคะ ฝึกกิจกรรมให้เด็กๆได้อ่านออกเขียนได้ กิจกรรมเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณครูนะคะ ไม่ดื้อนะกับคุณครูนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนนะคะ คุณครูสอนอะไรไป ให้เด็กปฏิบัติตามด้วยนะจ๊ะ และยังมีบุคคลที่สำคัญอีกนะคะ มีดังนี้เลยจ้า คนนี้ก็คือคุณครูฝนนะคะ คุณครูกันทิยาแป้นกล่ำนะคะ มีหน้าที่ทำงานธุรการเอกสารต่างๆนะคะ หากผู้ปกครองมีเรื่องที่จะติดต่อเกี่ยวกับงานเอกสารนะคะ มาติดต่อครูฝนนะคะ คนนี้เลยจ้า คนนี้ครูแอมค่ะ คุณครูยุพดีสุขสวัสดิ์นะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินบัญชีนะคะ ช่วยคุณครูทำงานการเงินนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือใครคะเด็กๆคะ นะป้าภัยนะคะ ป้าภัยเป็นโรงนะคะ ดูแลทำความสะอาดโรงเรียนของเรานะคะ ให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เด็กๆคะ นอกจากป้าภัยแล้วนะคะ ก็มีป้าเปี้ยวนะคะ ป้าเปี้ยวก็ทำหน้าที่เป็นพานโรง ช่วยดูแลความสะอาดโรงเรียนของเราให้มีความสะอาด หากไม่มีป้าภัยป้าเปี้ยวนะคะ โรงเรียนของเราก็ไม่สะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา ความสะอาดของโรงเรียนนะคะ และสถานที่ต่างๆ โรงเรียนของเราให้สะอาด โดยการเก็บขยะทิ้งลงในถังขยะนะคะ เด็กๆไม่ทิ้งขยะเกลื่อนโรงเรียนนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กๆเป็นคนเก่งนะคะตบมือคนเก่งนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ บ๊ายบาย